เพราะขบวนการถ้าเราเจตนาเลิกมายังฉันไม่เอาเลยมายังสมมติว่ามันมัวเร่งปะนี่ฉันไม่ทำเลยเลิกกลางคันโดยไม่มีเหตุจำเป็นถือว่าฮารามในมัซฮับชาฟีอียะห์นี่ วะลาตุบติลูอะมาละกุมอัลเลาะห์ตะอาลาห้ามทำลายอามัลันของตัวเอง มายังสุนัตไม่เลยพี่น้องฉันไม่ทำเลยเลิกกลางคันอันนี้ได้แต่ถ้ามายังวาญิบตักบีคาเลวสตาร์เลวพี่น้อง <laughs> ถ้าออกไม่ถูกช่องประตูออกนี่ไปทำลายเฉยๆถือว่าฮาราม
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา หมอยาคลินิกรับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
ต่อไป ประเด็นที่ห้าพี่น้อง ฮะที่เท่าใด ที่ห้าเลยเนาะ อืม ประเด็นที่ห้าถัดมา อะไรล่ะพี่น้องนี่ คนที่ยืนไม่ได้แต่โรงโก และ คนยืนได้อ๋อคนยืนมายังได้แต่โรงโกและสุยุดไม่ได้ ยังมาพี่น้องยี่ห้อนี้แหละ ยืนยืนได้โลดพี่น้องมาเตะบานเดินได้โลด ยืนไปแล้วกิโลกาเตะอย่าให้ก้มลงโรงโกโรงโกไม่ได้ ก้มลงสู้หยุดสู้หยุดไม่ได้ อ่ะเลยทำปลือที่ต้องจีมายังปลือที่นั่นละเนาะ เพราะนั้นคนดังกล่าววาญิบบนเขาจะต้องยืนละหมาดตลอดพี่น้อง ยืนมายังตลอดจนกระทั่งอัตตาฮิยาตุนมุบารอกาตุสศอลาวะอ่านตะฮิยัตก็ไม่ฟังว่ายืนอ่านตะฮิยัตเรียบร้อย นะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ให้สลามยืนให้สลาม ทางทางที่ชะรัตของตะชะฮุดต้องนั่งมาเยอะ แต่นี้ไม่มีความสามารถที่จะ โรงโกไม่มีความสามารถที่จะสุยุดไม่มีความสามารถที่จะลงนั่งยืนได้อย่างเดียว เนาะ ย่างกันละคนเส้เล็กพี่น้องบางทีที่ขาดำ อุบัติเหตุนะมันดำเล็กดำตรงนั้นดำตรงนี้ นะ นะยืนได้ยืนตลอดนะแต่ว่า แต่ว่า อ่าโรงโกะไม่ได้สู้หยุดไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นการละหมาดของเขาเนี่ย เมื่อโรงโกะไม่ได้นี่ ทำปรือพี่น้อง เวลาโรงโกะและสู้หยุดนี่ ขั้นตอนแรกต้องโค้งสันหลัง สันหลังไปน้องต้องโค้งลงไปเผื่อรองโก โอ้โค้งไม่ได้เลย ฮะถ้าโค้งไม่ได้เลยถัดมาคืออะไร สันหลังโค้งไม่ได้ก็คือต้นโคโรกบะ ต้นโคต้องกลม ใช่ต้นโคก่อน ต้นโคนี่กลมได้ไหมตีต้นโคกระดามเล็กกันลาพี่น้อง <laughs> เดินมันก็ไม่ทัดอะไรสื่อกลมก็ไม่ได้ ฮะ ถ้าใช่ต้นโคได้กลมต้นโคไปอันนี้ชานโรงโกอันนี้ชานเอียตีด้านพุทธขึ้นมาอ่ากลมลงไปอันนี้ชานซูยุด ต้นโคใครใช้ไม่ได้ก็คือใช้เราะสีหัว ต้นโคดุกโคนี้ไม่ไปเร็วใช่จะปวหัวเสีย อ่าหัวกลมได้ไหม อ่านี่แต่หัวกลมได้พี่น้องคือจะต้องใช้หัว หัวลาก็หัวไม่ได้อีกกลมปันนี้พี่น้องหัวก็กลมไม่ได้แล้วสุดท้ายก็คืออิชรัตด้วยการกริบตา นะยินมายังก็กริบตาหมายความว่านะบิสมิลลาห์ฟาติยะห์เรียบร้อยวะลัดดอลินโซรอเรียบร้อยอ่าพอจีรองโกก็ลอวักบัดกริบตาทีหนึ่งนิชานรองโกเลย อ่ากริบตาทีหนึ่งก็เอียทีด้านนะกริบตาทีหนึ่งก็คือสุยุด เนาะ นะซึ่งถูกระบุกล่าวในหนังสือมุกนินมัวตาเล่มที่หนึ่งนาทีสองร้อยสิบสี่ เลกานิฮายะตุซีนนาทีห้าสิบเก้าพี่น้อง ต่อ เลกานิฮายะนาเล่มที่หนึ่งนาทีสี่ร้อยหกสิบแปด ประเด็นถัดมาอ่าหมดมาพี่น้องโอ้ยหมดอะไรเนาะอ่าในในกับอ่า อ่าเล่งถึงเรื่องนี้แล้วนะก็คุยให้จบสตัวแล้ว ประเด็นที่ ที่หก ไม่สามารถที่จะยืนได้ให้นั่ง คำว่าไม่สามารถที่จะยืนได้ให้นั่งนี่พี่น้องก็คือไม่ใช่ว่านั่งตลอด เพราะหากว่าตอนที่เขานั่งอยู่บังเอิญเขามีความสามารถที่จะยืน ข้าจำเป็นจะต้องยืนขึ้นมาอ่านฟาติฮะห์ จำเป็นจะต้องยืนขึ้นมาทำการรองโก จำเป็นจะต้องยืนขึ้นมาทำการเอียตีด้าน นะพอผมบอกแล้วเบื้องต้นว่ายืนนี่มีตักเบฟาติฮะห์รองโกเอียตีด้าน นางมายังดีเดซามันเป็นเรียวเป็นแรงพี่น้องนะมันถ้าจะยืนได้นี่วาญิบจะต้องยืน นะบางคนก็เจ้าว่ามาเลยฉันยืนไม่รอดก็ให้นางนางเหลวปากเกยนางอันพี่น้องนางลดเสียโรการนี่ก็ไม่ถูกแล้ว เนาะ บางคนมันยั่งในลักษณะแต่ละคนไม่เหมือนพี่น้อง มันโอนสักเดียวนึงนางแต่พอนางสักพักได้สักซ่องโรคอาจซ่ามันเป็นเรียวเป็นแรงที่ยืนโรดเนาะ วาญิบจะต้องยืนลาว อ่านี่วาญิบจะต้องยืนลาว ไหนล่ะฟาอิซากานายะกอดิรูอาลัลกิยามอิลากอดริลฟาติฮะ เมื่อใดเขาสามารถจะยืนได้ประมาณอ่านฟาติฮะคือสองนาทีนี่เขายืนได้ซุมบายะจีซูกอดรอซูรอแต่ถ้ายืนอ่านซูเราะห์เขายืนไม่ได้ ฮายาวับโกมาอิลาตามามิลฟาติฮะให้เขายืนอ่านฟาติฮะที่เขาสามารถยืนได้พี่น้องยืนอ่านฟาติฮะเสร็จซุมมาโกอาดา หลังจากนั้นใครลงนั่ง พอยืนไม่รอดเลยนะลงนั่ง นางนี่ฮาลากิรอติสุเราะห์ตอนอ่านสุเราะห์กันนางอ่านสุเราะห์เลยพี่น้องอืม พอหลังจากนั้นมันมีเรียวมีแรงซุมมาโกมาลิรุกูอี พุทธขึ้นยืนยืนลาเลยพี่น้องอ่า ฟานสุเราะห์เสร็จแล้วนี่ทำอะไรพี่น้องสุเราะห์เสร็จกระบวนการต้อง ลงรองโกแต่ว่าช่วงรองโกนี่มันกำลังนั่งไม่ใช่แต่มันมีแรงเลยพออ่านสุเราะห์ปั๊บนี่มันมีแรงขึ้นมานั่ง ต้องยกขึ้นมาทำการรองโก รองโกเอียที่ด้านเรียบร้อยไม่ฟามวะ อ่าลงซูยุดอันนั้นไม่ได้ช่วงลงหนังอยู่แล้ว นะซูยุดครั้งที่สองเสร็จขึ้นไม่รอดพี่น้องเจ็บหมดเสียแล้วลามไม่รอดเพลี้ยหากันนั่งโตไป อ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นวะฮากาซาด้านบาฮีตูให้ว่าไปปานนั้นเลย ช่วงไหนไม่รอดหาเรากันลงนั่งอ่านั่งแล้วมีเรื่องอ่ะต้องลุกขึ้นยืนไปปานนั้นตลอดสู่ทุกกระบวนการ ทุกขั้นตอนเลยพี่น้อง คนมายังพางโน่นพอโน่นโน่นอ่านฟาติฮะห์มันซ้ำที่หนังได้เดี๋ยวมีเร่งต้อง มานั่งอ่าเนี่ย นั่ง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 ซานั่งสักพักมีเร่งที่ยืนได้พี่น้องอ่าต้องยืน เพราะขบวนการถ้าเราเจตนาเลิกมายังชานไม่เอาเลยมายังสมมติว่ามันมัวเร่งปะนี่ชานไม่ทำเลยเลิกกลางขั้นโดยไม่มีเหตุจำเป็นถือว่าฮารามในมัซฮับชาฟีอียะห์นี่ วะลาตุบติลูอะมาละกุมอัลเลาะห์ตะอาลาห้ามทำลายอามัลันของตัวเอง มายังสุนัตไม่เลยพี่น้องชานไม่ทำเลยเลิกกลางขั้นอันนี้ได้แต่ถ้ามายังวาญิบตักบีคาเลวสถานเลวพี่น้อง <laughs> ถ้าโอกไม่ถูกชงประตูโอกนี่ไปทำลายเฉยๆถือว่าฮาราม นะนี่ เนี่ย เนี่ยช่วงมายังมันช่วงขับรถเลยพี่น้องเซโรกาดนี่นะมีเซ็งมีโจดนะ <laughs> มี เออขึ้นมีลง เนาะเลยได้ในหนังสือฮาชียะตัรมาซีเล่มที่สองนาทีหกร้อยยี่สิบสี่พี่น้องของเชคมูฮัมหมัดมาฟูซบินอับดุลละห์อัตตัรมาซี ประเด็นที่เจ็ดถัดมา ประเด็นที่เจ็ดถัดมาบุคคลนั้นสามารถทำการรองโกนี่รองโกได้ ตอนที่นั่งมายังรองโกได้ ตอนที่ยืนมายังรอโกได้ แต่ซูยุดไม่ได้ จีทำพรือเป็น รองโกนี่รองโกได้ ตักเบยืนตรงอ่านฟาติฮะลงรองโกได้แต่ที่ลงไปซูยุดลงไม่ได้พี่น้อง มันเจ็บมันปวดมันทรมานทำลายฟาร์มโคโชเนาะ มันลงไม่ได้ ถามว่าเลยคนนี้ชีมายังปลือนะนำซีจีจีซูยุดปลือ ด้วยลักษณะเช่นนี้พี่น้องบางคนเข้าใจผิด เขานั้นลงไปซูยุดไม่ได้ เจ็บปวดทรมานทำลายฟาร์มโคโชแต่เขายืนได้ อ่า เขารองโกได้ เยอะ ก็นั่งฟังผลมายัง <laughs> นี่นั่งฟังผล พอนั่งพับเพื่อนถามว่าเอ้าแล้วใส่ว่าจี้เลยเห็นนั่งมายังอืมฉันไม่โรด นะมันเจ็บมันปวดเม็ดเลยเจ็บตอนไหนไปตอนละลุงสู้หยุดเนี่ยฉันลงไม่ได้เลยเนี่ยฉันนั่งมายังเนี่ยเข้าใจผิดอย่างมหันเลยพี่น้อง เห็นไหม เข้าใจผิดอย่างมหันเลย เพราะเขาสู้หยุดดอกไม่ได้แต่ถ้ายืน ได้ยืนอ่านฟาติฮะห์ยืนตักบีได้ยืนรองโกได้ต้องยืนพี่น้อง อ่านี่ต้องยืน นะ เอ็มป้าไก่มัวมาพี่น้อง <laughs> มันไล่นกไล่ลกจังเนาะ เออแต่พี่น้องฟังเลยไปเรื่อยๆเลยเนาะนะคิดตามไปฟังไปเรื่อยๆ นะนะ นะมันมันเราพยายามนึกภาพที่ว่าที่มันเกิดขึ้นนั้น อืมพอภาพนี้ผมเคยประสบพี่น้อง พอท่ามไปท่ามมาเอาเกลงสู้หยุดดกไม่ได้พี่น้องเจ็บมันปวดมันทรมานทำลายฟาร์มโกโช แต่ยืนยืนได้ อ่ายืนตักเบ้ได้ได้ยืนอ่านฟาติฮะห์ได้ยืนรองก็ได้เกเมาทีเดียวตั้งแต่ต้นหนังฟังผล <laughs> นี่ เนี่ยมันก็พิษที่พิษจุดลาว เพราะฉะนั้นเขายืนได้รองโกได้เตสู้หยุดไม่ได้นี่พี่น้อง ให้ทำพรือล่ะ นะเอาผมก็สรุปให้มันสั้นพี่น้องนะอ่านะสรุปให้มันสั้นกระชับเวลาพี่น้องสักอิด นะ เดี๋ยวถ้าว่าไปเลี้ยงวันหลังแต่เดี๋ยวมันเป็นนั่งซ่องมวนอยู่ลาพี่น้องนะไม่สุดแล้วนะ ถ้าอยู่ในลักษณะเช่นนี้นี่หมายความว่าเวลาเรา ยืน ตักเบยืนฟาติฮะอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลงรองโก ลักษณะการรองโกของเรานี้ มันมีสองลักษณะ หนึ่งคือรองโกในลักษณะติกามานสมบูรณ์ก็คือสันหลังเบอร์มันกระดานนาเป็ด อันนี้รองโกที่สมบูรณ์ สองก็คือรองโกไม่สมบูรณ์ กลมรองโกได้แค่เพียงมือพวกคำวัวเขาแต่หลังไม่ได้เบอร์จะอยู่ตกอยู่ปะนี่ สองลักษณะ เอ้ยสองแหละ สามมันสามไปน้องเติมตามกันเลยลักษณะที่สามคนนี่รองโกได้พ้นแต่เขตสมบูรณ์ลาวเขตสมบูรณ์คือลังเสือพอดี กอมเลือแต่นั้นก็ยังทำได้เลยสามเหตุการณ์ เนาะ เหตุการณ์ที่หนึ่งกับสองนี่ คนนี่จะต้องกอมเท่าใดพี่น้องสองที่ เอาเหตุการณ์ที่หนึ่งเขานี่สามารถรองโกได้ซากุรังกุรังรองโกอย่างชันหน่อยๆของรองโกก็คือหลังไม่เบื้อดานาเป็ด กลมได้เขนี้ ถ้ากลมได้เขนี้นี่ กลมรองโกที่ที่หนึ่งตัสเบฮรองโกเอียที่ด้านซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะฮ์ร็อบบานาละกันฮัมกลมครั้งที่สองเท้ากับเลคดีเลยเหมือนกัน แต่ด้วยการเราอิชารัตว่าเป็นการสู้หยุดของเราเลยนี้นะ อ่า เพราะฉะนั้นกอมรองโกในรูปสภาพที่หนึ่งนี่ มัรรอตัยนี่สองครั้งมัรรอตัลลิรุกัววะมัรรอตัลลิสุญูด วะนิสตาวายาถึงแม้ว่าจะเท่ากันสักทีก็ตาม เร็วไปเร่งไม้พี่น้องคิดตันไม้เอาสภาพที่สอง คนนี้มีความสามารถรองโกอย่างสมบูรณ์ลังเบอร์ดานนาเป็ดพี่น้องมือกำวัวเขาเรียบร้อยลังซาเบอร์ปิง แต่ลงเรือไปนั้นไม่ได้เลยมันเจ็บมันทรมานเลย ถ้ามีความสมบูรณ์ ไม่ความว่าคนนี้ต้องลงรองโกเอาที่สมบูรณ์เลย ที่หนึ่ง เอียที่ด้าน ลงที่ที่สองเป็นการ กระทำอิชาระเทนการสู้หยุดการลงมาให้เบิดเนี่ยให้ลังเบิ่มกับด่านนาเป็ดนั่นมันกันเหล่า ไม่ใช่ว่าที่เรกรองโกเอาพ่อใช้ได้ลังทกอยู่อ่าที่ที่สองให้ลังเบิดเทนจากสู้หยุดปนี้ไม่ใช่เอาที่สมบูรณ์ของรองโกเลย ให้ลังเบิดไปเลย เวลาสู้หยุด ก็ก้มลงมาเท่ากับฮัดของรองโกนั่นเลยพี่น้อง เพราะอะไรที่ว่าเท่ากันเพราะก้มเลือไปนี่ก็ก้มเลือไปไม่ได้เลย อันนี้ลักษณะที่สอง ลักษณะที่สามคนนี้สามารถจะกอมซิยาดะเลยพ้นไปจากเขตความสมบูรณ์ของรองโกได้ <coughs> คือรองโกนี้ ลังเบอร์พันนี่ปิงเขาทำได้ กอมเลือพ้นไปแต่นั้นเขาทำได้ เพราะฉะนั้นเวลารองโกให้ลงมาให้ลังเบอร์โดยสมบูรณ์เวลาสุยุดจะต้องกอม พ้นให้เลือไปจากนั้นอันนี้วาญิบเลยเพื่อต้องการเบ่งเยกระหว่างรองโกและกาสุยุด ขึ้นรับไปเหมือนเดิมยืนอ่านฟาติยะห์เวงเวงเวงเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> พอรองโกสุยุดทำปนันลาว เนาะ แล้วให้ <coughs> เวลาให้สลามเลยพี่น้องไตยัดล่ะ เนาะกะนั่งไม่ได้เนาะนั่งได้ไหมถามว่า บางคนให้นั่งอายืนอ่านตายัดพังพลแล้วลงไปนั่งได้ไหมล่ะ ลงนั่งได้ไหมพี่น้องคนนี้นี่ลงนั่งได้ แต่ยืนตรงบนนี้ลงนั่งลงนั่งได้แต่อย่าให้ก้มลงโก้ดอก อ่าการลงนั่งได้ก็เราต้องลงไปนั่งอัตตาฮิยาตุนมุบานั่นแหละพี่น้อง อ่าเนี่ย แต่ถ้าลงนั่งได้เร็วนี้สู้หยุดได้แต่รองโกะไม่ได้ดอกหารองโกะไม่ได้ก็คือทำอิชารัตเหมือนที่ว่าแต่เมื่อสู้หยุดได้ก็ต้องลงไปนั่งเลยก็สู้หยุด เพราะฉะนั้น แต่ละรุงกุลจะแยกเป็นเอกเทศ แต่เราหมักส่วนใดเมาร่วมหมดพี่น้องตามจริงลงไปนั่งนั่งอ่านตายัดได้เลยนี่คนนี้นี่ นั่งอ่านตายัดได้นั่งอ่านซาลามได้โน แต่ที่ไม่ได้นั้นโรงโกะนี่พี่น้อง ก็อย่างเดียวโรงโกะเลยก็หัวปักลงไปสุยุดทำไม่ได้แต่ถ้าลงไปนั่งเฉยๆแล้วอ่านตายัดได้ เกเลยเมาเข้าใจว่าอืม ยืนโลดที่นั่นตายัดก็ไม่ปักลงเนาะอัตตาฮิยาพลางยืนหายซาลามพังพล <laughs> นี่ เออเนี่ยมันติสลับไปสลับมาแต่พี่น้องจำให้ดีว่าแต่ละรุงกุลมันเอกเทศกันต่างหากมีความสามารถทำรุงกุลในตรงทำรุงกุลนั้น อ่านี่ เนาะเล่เพิ่มเติมในหนังสือกอนยูบีนอเล่มที่หนึ่งนาทีร้อยหกสิบสี่พี่น้องเลกะนามุกนินมัวตาเล่มที่หนึ่งนาทีสองร้อยสิบสี่ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตันอะลีมุนฮะกีม วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียินอะซีม อัมมาบะดุ ดากาอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง ดาก่อนอื่นเนี่ย ดาจะอยากจะเรียนดาขอบคุณต่อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่ว่าให้การสนับสนุนนะเพจข่าวให้พานลุ่มพรางดุนยาของเรา นะเพราะในแต่ละเดือนนะมีพี่น้องหลายๆท่านที่ว่า นะโอนเบี้ยเข้ามานะในการที่สนับสนุนเพจของเราดังกล่าวเนี่ย หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายไปแล้วพี่น้อง นะส่วนหนึ่งก็คือเป็นทุนให้กับทางด้านเพจนะก็ได้สร้างอุปกรณ์ชิ้นใหม่ขึ้นมา เนาะนะก็คือเครื่องขยายตัวหนึ่ง นะพร้อมด้วยฉากหลังพี่น้องนะและก็ไม้นะเกี่ยวกับระบบเสียงต่างๆนะมูลค่าหนึ่งหมื่นกว่าบาทเนาะกันฮัมดุลิลละ นะณวันนี้คืออยากจะ ก็แสดงการขอบคุณพี่น้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องให้การร่วมสนับสนุน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ทรงตอบแทนให้กับพ่อแม่พี่น้องในวันอาคิเราะห์ ซึ่งสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราตั้งหลาย หวังกันก็คือนะได้รับพระผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาณวันนั้น ต่อวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، أطفتي يا جيرة العالم، يا أهيل الجود والكرم. نحن جيران بذي الحرم، حرم الإحسان والحسن، نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم عمنوا.
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่งรับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้นร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold up the sun.